จากคนที่มีหรือบ่มีก็ถามเพิ่นเบิ่งซะแล้วเนาะ
สวัสดีเด้อจ้าเด้อพี่น้อง
ว้า มันติดเกมด้วยเดี๋ยวเนี่ย ปากกันเนี่ย จัก มันสิเซาบ่ กะซ่างแม่มันแหละ ดีบ่ดีย่ามันถิ่มกันอีกนิ่งวะ
ทะเลาะกันเรื่อยล่ะ ลงเฟซ มาแล้วไปบ้านกันมา
นั่นว่า
สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้เขาก็จะต้องตั้งกล้องไว้เนาะ
โอ๊ย แต่มันสิไปใส่เถอะ
อันนี้ก็เป็นวิถีของชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮา คนอยู่บ้าน อยู่อีสานบ้านเฮาจ้ะ อันนี้คือฟืน
โอ๊ย สาวๆ
อันนี้ย่าแล้วกำลังตัดฟืน เดี๋ยวสิไปตัด
ไปหานั่นมันเอง
วันนี้สิไปตัดซอยย่าเด้อจ้ะเด้อวันนี้
ไอ้ให้หลายว่ามา
นี่มาอีกแล้วนี่ นี่จ้ะ
ให้หลาน
นี่ สวัสดีจ้า มามื้อเช้านี่จ้า จ้า ไปใส่มาจ้าย่า
สวัสดีครับ
สมหวังจ้า
ไปใส่มาล่ะ
โอ้ย ที่อยู่บ้านเนอะ ไปตะคอกคุณนั่นน่ะ
ไปใส่มา
มาจากห้วยพุ้นละ
เป็นไผเป็น
เช้านี่ละ
เออ ไม่ได้ไป
อื่น อื่น
ไป
จ้ะ
เฮ็ดงานต่อละบัดนี้
สวัสดีจ้า นี่ เดี๋ยวสิไปสับฟืนซอยย่ากันเด้อ ตั้งไว้นี่กันเด้อจ้าเด้อ คันบ่มีเสียงเว้าก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า จ้า จ้า
จะฟดแล้วเหรอ
เออ ย่าเราไปเบิ่งหม้อข้าวแล้ว เฮาก็สิไปเฮ็ดซอยย่าตัวบาดนี่ ย่าบ่อยากออกกล้องเด้ เวลาหันไปในย่างหนีทั่ว เวลาหันกล้องไปหาในย่างหนีทวนๆ เด้อ เออ ตั้งกล้องไว้ตั้งบักไกลหนึ่งได้นั่นน่ะ เอ้า ว่าไปเบิ่งดูไก่หรือเปล่า ว่าย่างไปเบิ่งดู พาตับไปสั้นละออกกล้อง ตั้งกล้องมาบักไกลได้ป่ะนะ เดี๋ยวสิไปถ่ายวัดปูให้เบิ่งอยู่ ไปโฆษณาชัยภูมิในยูทูบกัน นี่ย่าไม้บักขามสินะฮะ
ไม้บักขามเหนียวอยู่ หักเอามาให้ไป มันใช่ ถ้ามันบ่มีก็เฮ็ดไปให้มัน มาล้มน่ะ มันมาตายเยอะเนี่ย อีทางบ้านมาล้มน่ะ
มาลมมาติ
อีมาล้มน่ะ
มาลม
เฮ็ดมาให้มัน แล้วแกก็ทุบไป ถ้า บ่มีก็มันบ่มีเงินก็เอาให้มันกินไปซะแล้ว
ว่ามีแต่เอี้ยนี่ล่ะพระท่านเพิ่นว่า <coughs> ว่าสู่ฟังอยู่
เออ ไปแค่ไว้แต่ว่าแต่คนนี้ก็เอาคุณว่า โอ้ยลูกหลานเราบ่ผิดอ่ะ มันบ่มีลูกมีหลานเขาก็อยู่แต่เงินนั่นล่ะหาบ่ได้
มันย่างหมดทั้งคอยแค่รถเหรียญ
ขายก๋วยเตี๋ยวก็บ่มีคนมากิน
<laughs> เป็นไรไงเนี่ย <laughs> แม่ค้าเมาเตี๋ย
บ่ได้แม่ค้าเอาเด็กลูกค้าบางเจ้าก็เออฉันน่ะจะก็ข้างกินหมาอย่างนั้นเนี่ย
ลูกบ่ค่อยล้างรถนะรถมันล้างยาก มันขับกันอย่างเดียวได้มันบ่รู้จักล้างรถล้างแล้ว
ล่างกันร้อยกว่าพุ่นเนาะ
เดี๋ยวให้แสงแห้งจากน้อยที่แล่นซาเล้งอีกคุณเนี่ยพอได้อยู่ได้กินไป
ให้ตัวมันมีสองคันน่ะกูก็บ่ต้องพะวะพะวง <laughs> เหนียวเบิดเลยเนี่ยหลังคุกหลังคาเนี่ยมันบ่เคยล้างเลยเพียง โอ้ ปีใหม่เพิ่นน่ะต้องหาของขวัญมาให้ ว่าได้ เห็นกระเซ้า แดนมันว่าให้กินร่างกายแข็งแรง
บักคักกินมันอยู่ ต้องกินฮอดมันน่ะใบแดงเบิ่นๆน่ะ
มาท่านออกไปหาน้องเนี่ยเลยกันเลย
นะยาปูกินข้าวแล้วเตี๋ย
อ๋อแล้วน้องพักแล้วอันเป็นท่าน
มันขายเขาคือบอกซื้อเนี่ย
บ่มันบ่ขายมันเช้าแล้ว ที่หาเนี่ยมาคุยที่ได้ให้กูได้กินมันไปหน่อย
หายหยังอ่ะ
พริก
บ่ต้องเอาไปละ
มึงอัน
บ่ค่อยได้กินพริกกัน
โอ้ มันบ่ทันเป็นหน่วยดอก
บ่เอายา บ่ค่อยได้กิน เพราะว่าหมอบ่ให้กินพริก
โอ้
ฮะ กินเรากินพริกแล้วมันวินหัวได้ไง
เออ
มันวินแล้วมันหนามืดมันไปเลยเลยเด้
มึงขวาเขากินเขาเนี่ยก็ซ่อนแค่แล้วก็ซ่อนเพิ่นว่า เขากินหลายอย่างแค่หรือพวกมูเนี่ย
เมียกินเป็นนั่นกระบุง หัวดมเอาอะนะปึ๊ดปึ๊ดก็อิ่มละ
กินแต่ปลาไดมันดอกกินเขาบอกกันเนี่ยมันจะปลาไดมันดอก
เออ
เดี๋ยวกันหน่อยเบิดมาเทียมพอทุ่มมันเนี่ยโอกาสดีก็มานั่งฟักฟื้นกันเนาะ
คันแห้งๆนี่โอ้ย
ดังได้ดีด้วยเนี่ยไม่เนี่ย
แม่นไม่บ่คำ
โอ้ยไม่ใช่
ลุงสวัสดีครับ ลุงสวัสดี
ผู้สวัสดีจ้า
กูก็หูหนักหูหนวกไป
<laughs>
เราแก่ชราไปแล้วละ ถ้ากันหูหนักหูน่วงเบิดแล้ว
เขาเหียนกับว่าน้องเซ็ตกันบักเอ้ยปวดเท้าไร
ธรรมดามันนี่เป็นมุมใหม่เลย
เที่ยวหุ่นหมดแล้ว
อันนี้เอาไว้อ้อยเนาะอันนี้หน่อย
เออน้อยๆเอาเบิด
เที่ยวหุ่นน่ะมันตั้งไว้เจ้าของ
มันมี
ใส่ได้เบิดเลยนี่
แกมันเอาไปไม่กินนั่นก็เย็ดไว้ใจถุงไว้มันก็มาเอา
อืม
โอ้ยมันกินเพียมัน
หุกอังเอาน้ำเนาะ
มันบ่มีแหงมันบ่มีหัวเล่าหัวแรงเนาะ แล้วก็ลูกกับความกินมันบอกแล้วก็หาเท่านั้นเนาะเจ๊ของไปขายตั้งใจใหญ่แต่บ่มีฉันโทรไปหาน้องด้วยกัน
อืม
ก็โทรไปหามันฉันดอก
นางเจีย นางเจียอยากรวย
จะหาที่ผู้นั้นที่ผู้นี้เนาะเออ
เดี๋ยวมา เราอิดไห้เฮ็ดฮอดเฮียนเฮ็ดหยังให้เบิด้
เอ ยพอเฮามาพอได้สบายเนาะ
อืม บ่อยากให้ลำบากหรอก
อันเดี๋ยวนี้เขาก็เป็นผู้บ่าวแล้วแกก็นอนไห้อยู่ผู้เดียวเมื่อใดฝนตกน่ะ
อืม
ลูกมันไปหาเรียนเป็นเด้เดี๋ยวนี้มันเป็นบ่าวเด้
ก็ไปแล้วแหละนี่ก็ไปแล้วนั่น
เออเขาเป็นผู้บ่าวน่ะ
บักเบ้าหน่อยบักเน็กอะ
บักน้อยๆน่ะมันเก่งอ่ะ
บักนาย
เออบักไหนน่ะน้องเนี่ยเขาก็เป็นยีราดอก
บักเน็ก เออ
มันเพราะว่า บักโจว่า
พ่อเบิ่งให้ในเด้อ8 นาทีก็ปิดให้นะ
อัน แม่เอ้ยวันแม่มีบ่มีก็สิหาไปโอ้ยมานานหอดวันแม่ใช่เนาะ
วันแม่ก็สิมาดอกกะเต้มาบ่ล่ะ
บักโจ
ก็นั่นล่ะ
เออว่าที่อันเอาที่ฝากเงินไปแม่ดอกโอ้ยมานานหอดวันแม่ซะเนาะ
โอ้ยแต่ละตัวนั่นแหละ
หามันบ่มีโอ้ยมานานหอดวันแม่ใช่เนาะ
คนเฮามีความหวังเนาะ
เอออยู่ตัวไหนด้วยเนี่ย
เออก็หวังก็หวัง
บอกกันบ่มีลูกมีหลานไปโรงเรียนกันที่พ่ออดทนดอกเนาะหาสู้ลูกสู้หลานกิน
แม่น ของตนก็คันได้หาสองแรงนี่ก็สิพอมีกำลังซอยเด้อเนี่ยอันนี้ของตนมันหาแรงเดียวมันหาแฮงเดียว
เอาก็บ่ได้หาเนาะมันบ่ได้เล่น
อืม คันแต่หาสองแฮงนี่ลูกก็เรียนอยู่คันลูกเรียนจบมันก็บ่มีปัญหาหยังเด้คันลูกเรียนจบก็สบายละ ปีหน้านี่มะ ฮะพ่อ ลูกเรียนจบปีนี้ปีหน้าบ่
เออ
ก่อนก็ได้ไหลปั๊มลงของมันไป
ตัวก็บ่ได้ ซอยได้งา
หา ความเบิด
ให้เขาหาเรียนเองเลยเฮ็ด
เออ
อันนี้ก็รถล้านี่ก็
ไปจบไปด้วยนางมันเรียนสูงแล้วมั้งมันไม่จะจบหรือปีหน้าก็จบบ่อยนางอ่ะ
ไอ้
บักผู้ชาย
ไอ้
อันลูกผู้หลาอยู่
ลูกซ้ายลูกซ้าย
จบแล้วเจนจบปริญญาตรีแล้ว
อย่าไปเลย
จบเราไปเปิดกิจการทำ
อันนี้โทรเนี่ยเนี่ย
ธุรกิจหมดแล้ว
นั่นนี่ลูกชายไปขอกันแต่
ไอ้
ลูกชายมึงอ่ะ
ลูกชายเป็นช่างกดอยู่ศูนย์มิสุมันอยู่ศูนย์มิสุอยู่ชัยภูมิอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้จี
เจ้าที่จะขัดเจ้ามันเห็นมันเจ้ามันจำได้เพราะมันมาหาแต่น้อยเที่ยเดียว
มันแม่ลูกมันได้สองหรือมันหยอดไว้ตัว
สองคน
สองแต่มันเป็นสี่หาคนหมดที่จอย
หยอดว่ามันสองหรือ นี่อีนี่
หาสี่หาคนนะ
อีนี่ผู้นึงอีนั่นผู้นึงว่าได้เอาผู้ละหน่อยๆนึงโดดๆมันก็หนีก็ไปโลด
มีเมียสามคนสี่คน อยู่
บ่อัน
อยากแล้วสัน
อีอุบลมันได้ผู้หญิงมันบ่
อย่างกันยา
อีอุบลได้ผู้หญิงมันบ่ลูก
เอ
แยนอุบล
อ
ลูกสาว
อุบลได้ผู้หญิง
เขานั่นเขาเฮ็ดธุรกิจแล้ว
แล้วที่อันบ้านเฮานี่
เขาพ่อแม่เขารวยพี่น้องแม่เขาอ่ะ
โอ้ ยสวย
แล้วก็
เออ
บักโดอยู่ละเวนนี่ก็อยู่แต่พ่ออยู่ชัยภูมิสิ
ศูนย์มิซูชัยภูมิ
โอ
เออ้
มีศูนย์มิซูลูกซ้ายน่ะ
ว่าแม่มันเป็นเบาเลยหรือเท่า
ว่าได้มีฮอตเมียตัว
ว้า ก็เห็นนะเจ้าบ่มาหายากเจ้าท่านเนาะ
บ่มาหายาจากยาอยู่ด้วย
บ่มาบ่เห็น
เอ้เจ้า เจ้าเบื้องน้องทิศละเจ้าจังไดมันก็จังสั่นล่ะ
เอา
คือทิศละตอนเป็นบ่าวหลาย
คือกันเปรียบเลย ขาวแต่ว่าสูง
จังไดก็จังสั่นขาว
สร้างว่าแท้
ขาวแล้วก็สูงอลาดเลย
หล่อ
เออ
คือกูละมันหลายแต่
นั่นล่ะนาปูลาจังไหนก็จังสั้นละขาว แต่ว่าสูง
โอ
สูง
แต่ว่าหนานะเบิ่งปู
้
มันสูงได้แม่มันไหมมันสูงได้แม่มันน่ะ
ลาเลย
แม่มันสูง
แล้วว่า
แม่
แล้วเนาะ
บ่มาหา
มันสูง
เออ
บ่มาหายาจากยาได้ไหนเนาะ
บ่เอ้ยย่าตายมันก็บ่มาเด้ย่าเฒ่าตายเนาะ
บอกมันบ่รู้มันเคยมาหามันเคยมาเที่ยวเดียวตอนในนุ่มน้อยๆเห็นไหมน้อยๆป.4หรือป.2ปุ่นเดี๋ยวตอนนั้นน่ะ
บ่เห็นจักจ้าแหล้วจะเข้าป่ากันแต่น้อยๆเนาะ
เบิ่งที่ลาจังไหนก็จังสั้นเด้อ
โอ
แต่ว่าบ่กวางบ่ไกลได้อยู่จตุรัสเนี่ยเนาะ
ตอนเป็น้บ่าวน่ะ
พอ8 นาทีไปเบิ่งให้แม่แม่โทรศัพท์อะ
โอ
แปดแล้วก็ปิดเลย
้
พอปิด
แล้วเขาก็มีก็ไปนี้เขาก็ เจ้าช่วงเสียงมาก็กินได้นั่นนั่นละ
ทั้งพี่มาหวัดดีทั้งพี่สิไปหวัดดีจังทั้งนั้นเขาหมออยืนสั่นเออ
ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC นะครับวันนี้ก็ขอมาบรรทายบรรยากาศบ้านพี่สาวใหญ่นะครับเด้อวันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปขอให้พ่อแม่ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับถ้ามีอะไรสวยๆงามๆก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับครับสวัสดีครับ